ตื่นเต้นมากๆมันชี้ชะตาเราแล้วเนาะ เราพยายามจะใจดีสู้เสือแล้วแหละ
นี่คือก๋วยเตี๋ยวที่ขายในร้านของคุณปูนะครับ และนี่คือเมนูที่เขาพัฒนาขึ้นในวันนี้ครับ
ผมตั้งชื่อว่าโกยซีหมี่เนื้อตุ๋น top ด้วย เอ็ก โอ ครับ
Head Chef Trainer ทั้ง สาม ท่าน มีใครสนใจบ้างไหมฮะ
ไม่กล้ามองภาพ ลุ้นมากลุ้นมาก
กดเลยครับ
ขอบคุณครับ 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 ทั้งสามคนเลยเหรอเฮ้ย ตื่นเต้นและดีใจมากๆครับ
อำนาจในการเลือกกลับไปอยู่ที่คุณปูแล้วครับ
ทีของผมแล้ว
ความจริงแพมเห็นแววตั้งแต่เดินเข้ามาในสตูดิโอครั้งแรกแล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วพอเห็นอาหารเนี่ย พลิกแพลงเปลี่ยนจากก๋วยเตี๋ยวธรรมดามาเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบ เอ็กซ์ โอ แบบนี้เจ๋งมากเลยค่ะแล้วถ้าอยู่ทีมแพมเนี่ย แพมจะพาให้คุณชนะให้ได้ค่ะ
อร่อยอ่ะอร่อยอยู่แล้วถ้าเกิดมาอยู่ทีมผมนะผมจะทำให้คุณกลับไปขายดียิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะบอกทริคทำยังไงให้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นคุณเนี่ยขายดีกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อทั่วๆไปเลย คุณจะเป็นหนึ่งในท็อปห้าของประเทศได้เลย
เออหนึ่งในห้าแล้วขายดีขึ้นโอ้โห
เขากินเป็นอย่างเดียวผมเนี่ยทำเป็นผมมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยเดี๋ยวให้สูตรไปเลยเอาไหม
โอ้มีมีเขวนะเออ
คุณคิดว่าเขาจะให้สูตรคุณเหรอ
ผมมีร้านอาหารอยู่ประมาณสักสิบห้าร้านทั่วโลกนะ อยากมีเปล่า
อยากครับ
เออแล้วต้องอยู่กับใครอ่ะ
เครียดมาก จริงๆอยากเลือกทั้งสามคนเลยนะก็ต้องจิ้มคนที่เราแบบรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วน่าจะไปด้วยกันได้ดี
สามคนนี้นะครับเก่งคนละด้านแต่ก็ต้องเลือกหนึ่งคนที่อยู่กับเขาเรียนรู้จากเขานะครับตัดสินใจดีๆนะครับ
ขอเลือก เชฟพีอาร์แล้วกันครับ
นี่
ยินดีครับ
เอาให้ได้ที่ห้าของประเทศนะคะ
ยินดีครับขอบคุณครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
เพราะว่าสไตล์น่าจะคล้ายๆกันหล่อเหมือนกัน <laughs> เราจะเก็บเกี่ยวทุกๆประสบการณ์แล้วพัฒนาตัวเองไม่อยากทำให้ใครต้องผิดหวังโดยเฉพาะเชฟอาร์
Heliconia H Group.